แอนตี้นะคะคิดจะเขย่าบัลลังก์ราชินีนะคะ อยากจะให้เมนของตัวเองค่ะ ได้เป็น Global Brand Ambassador ของทาง Celine บ้างเหรอคะ อันนี้ขออนุญาตขำสักนิดหนึ่งนะ เมื่ออยู่ๆค่ะ ก็เห็นนะคะว่ามีข่าวค่ะ ว่าจะมีคนนะมาชิงบัลลังก์นะคะ น้องลิซ่าค่ะ จะให้ลิซ่านั้นหลุดจากแบรนด์ Celine อะไรทำนองนั้นนะคะ จากแฮชแท็ก Celine ค่ะ ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ โอ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงคะ แค่เห็น Celine ค่ะ ส่งของให้ไอดอลคนอื่นได้ใช้บ้างนะคะ มันก็แค่นะคะเรื่องการทำการตลาดเท่านั้นเองค่ะทำเป็นตื่นเต้นกันไปได้อะเนาะบอกเลยนะคะว่ายากจริงๆค่ะว่าจะหาใครนะมาเป็น Global Brand Ambassador แทนเธอค่ะ รู้หรือไม่คะว่าในรอบ 70 ปีค่ะ ที่เขาเปิดแบรนด์มานะ ก็มีแค่น้องลิซ่าเท่านั้นละค่ะ ที่นะคะได้เป็น Global Brand Ambassador คนแรกของเขาค่ะ โดยมีนะคะคุณพ่อเอดี้สลามานค่ะ เป็นคนเลือกด้วยนะคะ แล้วก็ในชีวิตการทำงานของเขาค่ะ ก็เลือกน้องลิซ่าเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนแรกอีกต่างหากนะคะ ซึ่งเขาเองเนี่ยก็ตาถึงมากๆค่ะ จริงๆเนี่ยมีการส่งกระเป๋านะ 3 ใบนะคะ ที่มีเพียงแค่ 3 ใบในโลกค่ะ ให้กับคนดังๆเพียงแค่ 3 คนเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือ Lady Gaga นะคะ Angelina Jolie ค่ะ แล้วก็น้องลิซ่า Blackpink ค่ะ โดยมีการสลักชื่อให้นะคะ เรียกว่าจีบมานานนะคะ ให้เป็น muse ก่อนที่จะเป็น Global Brand Am ซะอีกค่ะ ให้เป็นนะ ทั้งๆที่ตอนนั้นค่ะ ยอด Follow ใน IG ของน้องลิซ่าก็ประมาณแค่ 10 ล้านกว่าเท่านั้นเองนะคะ หลายคนเนี่ยยังแซวเลยนะคะว่าเป็นแบรนด์นูกูค่ะ คือเป็นแบรนด์แบบว่าที่ไม่ได้หรูหรือว่าใหญ่โตอะไรนะคะ แต่ว่านะคะบางคนเนี่ยก็มีการร้องยี้ด้วยนะในตอนนั้นนะคะ แล้วเป็นไงคะตอนนี้ค่ะ อยากจะให้แบรนด์นะมาสนใจไอดอลที่ตัวเองปลื้มเหรอคะ โอ้ยคุณพ่อเอดิสลามานค่ะ เขาทั้งตาถึงนะคะ แล้วก็มีสมองค่ะ รับรองค่ะว่าไม่เอาใครนะมาแลกกับลูกสาวเราแน่ๆนะคะ ก็มีทางเดียวค่ะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ นั่นก็คืออาจจะมีแบรนด์อื่นเนาะเอาเงินไปง้าง YG นะคะ แต่ว่าน้องลิซ่าค่ะก็เคยบอกว่านะคะ ไม่ว่าคุณพ่อเอดี้นะคะจะไปไหนค่ะ หนูก็จะตามไปด้วยนะคะ คิดว่าจะต้องใช้เงินนะคะในการง้างสักเท่าไหร่ล่ะคะคุณผู้ชม แถมลิซ่าค่ะก็ทำรายได้นะให้กับทาง Celine ค่ะ แบบถล่มทลายอีกด้วยนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยเห็นว่ายอดขายนะทำไปได้กว่า 50,000 ล้านกันเลยทีเดียวนะคะ ใครหน้าไหนนะคะจะมาชิงลิซ่าไปค่ะ เชื่อว่าคุณพ่อเอดี้นะคะไม่มีทางยอมให้ง่ายๆอย่างแน่นอนค่ะ แต่ที่ส่งของนะที่มีการสลักชื่อให้กับไอดอลคนอื่นๆได้ใช้บ้างนะ เชื่อว่ามันเป็นการทำการตลาดซะมากกว่าค่ะ ก็เห็นหลายคนนะที่ได้ไปนะคะ อย่างเช่นเอสเธอร์นะคะ ก็ที่เป็นลูกศิษย์ของน้องลิซ่าค่ะ จาก Youth With You Season 2 คราวก่อนนะคะ หรือว่าจะเป็นแทยง NCT ค่ะ ก็เห็นมีได้กระเป๋าที่มีชื่อของเขาด้วยเหมือนกันนะคะ แต่คิดว่าก็ไม่น่าจะใช่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่อง Global Brand Am แต่อย่างใดนะคะ เต็มที่เลยก็คืออาจจะมี Brand Ambassador มาเพิ่มอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะคะ หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยคิดว่ายังไงนะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะ ก็เห็นเขาคุยกันนะใน #Celine เมื่อวานนะคะ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะว่าก็มีคนอยากจะชิงบัลลังก์น้องลิซ่านะจาก Celine ด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ยก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะคะ ว่ามีเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นด้วยค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า